สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกันย์ประจำวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สัปดาห์นี้ชาวกันย์จะมีความเมตตานะคะ มีความนุ่มนวล พร้อมที่จะช่วยเหลือนะคะ หรือว่าดูแลคนในครอบครัว หรือว่าคนที่เป็นทุกข์นะคะ มีเรื่องเดือดร้อนนะคะ ก็พร้อมที่จะให้คำปรึกษาหรือว่าให้กำลังใจนะคะ สัปดาห์นี้เรื่องของการงานนะคะ ก็เหมาะกับอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของสตรีนะคะ เรื่องของเพศหญิง ความสวยความงามต่างๆนะคะ เรื่องของอาหารเสริม อาหารเพื่อสุขภาพนะคะ หรือว่าเรื่องของการค้าขายนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารการกิน เครื่องดื่ม เครื่องบริโภค อันนี้ก็เหมาะมากนะคะ เป็นช่วงที่ปัญหาเรื่องการงานจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ ชาวกันย์อาจจะพบทางออกนะคะ หรือว่าวิธีที่จะแก้ไขปัญหาในช่วงนี้ ให้สถานการณ์คลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ เรื่องของการเงินถือว่าราบรื่นดีนะคะ ไม่ถึงกับขัดสนมากนัก อาจจะมีรายรับไม่มากอะไรนะคะ แต่ว่าก็ไม่ใช่สัปดาห์ที่ชาวกันย์จะเดือดร้อนนะคะ คุณก็จะมีการจัดการเรื่องของการเงินได้ดีนะคะ บางคนอาจจะได้เกี่ยวกับเรื่องของเงินที่มาเร็วไปเร็วนะคะ เรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวแบบนั้นเพิ่มได้ค่ะ เรื่องของสุขภาพนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวกันย์อาจจะอ้วนง่ายนะคะ ทานอาหารอร่อย หรือว่ามีเวลาอยู่กับบ้านมากขึ้นนะคะ อาจจะทำให้ ชอบเรื่องของอาหารการกินมากขึ้นนะคะ เรื่องของสุขภาพก็เกี่ยวกับการทานอาหารนั่นเองนะคะ ก็หาอาหารที่มีประโยชน์ทานผักผลไม้ให้มากขึ้นนะคะ บางรายก็มีเกณฑ์อ้วนง่ายนะคะ หรืออ้วนง่ายจากการตั้งครรภ์เช่นกัน คนโสดนะคะ ช่วงนี้ถ้าพบรักนะคะ ก็เหมาะกับคนที่มีความพร้อมนะคะ เรื่องของรูปสวยรวยทรัพย์นะคะ คือมีทั้งหน้าที่การงานที่ดี มีรูปร่างที่ดี อันนี้ก็ถูกโฉลกนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วอาจจะมีข่าวเรื่องการตั้งครรภ์ การย้ายบ้าน การต่อเติมบ้านนะคะ หรือการซื้อของเข้าบ้าน ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการดูแลครอบครัวจะเพิ่มขึ้นในสัปดาห์นี้ได้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ